จัดหนักสามรอบพายุฤดูร้อนถล่ม จับตาพายุไซโคลนดึงฝน ไทยรับมือฝนตกหนัก ห้าสิบสอง จังหวัดวันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนฝนในวันนี้ในอีก สิบ วันล่วงหน้า แนวโน้มฝนชุดต่อไป ภาพข่าวจากทางบ้านจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในช่วงนี้ปัจจัยของฝนคือความร้อนที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน และมีด้านของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม จากฝั่งตะวันออกของประเทศไทยเคลื่อนตัวเข้ามา และนะครับปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามรวมถึงกัมพูชามาที่อีสานทางตอนล่างบางพื้นที่และบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ซึ่งในวันนี้ก็จะทำให้อีสานทางตอนล่างและภาคตะวันออก ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ ในด้านของฝนที่เข้ามา นอกจากน้ำฝนแล้ว ก็ยังคงมีด้านของลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ สร้างความเสียหายให้กับในด้านของชีวิตและทรัพย์สิน รวมถึงผลกระทบจากพายุฤดูร้อน ก็ทำให้เกิดความเสียหายด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อ ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา แจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อน ฝนตกหนักถึงหนักมาก แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักสีเหลือง ปริมาณฝนตั้งแต่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรถึง เก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ แจ้งเตือนบริเวณพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด เฝ้าระวังฝนตกหนักที่จะเข้ามาได้ในบางพื้นที่นะครับ นอกจากภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออกฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ และเฝ้าระวังในด้านของลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และเฝ้าระวังอากาศร้อนเพิ่มมากขึ้น ทางภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะครับ ในด้านของการแจ้งเตือนฝนในทุกวัน ก็ไม่เว้นที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในด้านของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดแพร่ พายุฤดูร้อนถล่ม ตำบลเวียงต้า อำเภอลอง จังหวัดแพร่ ซึ่งรอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วนะครับ เสียหายยับสองหมู่บ้าน เร่งสำรวจบ้านพังเสียหายนับสิบหลังคาเรือน ซึ่งความเสียหายในครั้งนี้ ก็มีด้านของหลังคาสังกะสีปลิวออกนะครับ รวมถึงเสาไฟฟ้าหักโค่น ต้นไม้หักโค่น ทำให้เกิดไฟดับเป็นบริเวณกว้างนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากเพจคนล้านนาและเพจประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงราย ส่วนการคาดการณ์พยากรณ์ฝนในวันนี้ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดและจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ลมกระโชกแรง ส่วนมากบริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสี่สิบเอ็ด องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศร้อนและจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคกลาง จะมีอากาศร้อนและจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยาและกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาจากลมใต้ ความเร็วถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากบริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุดที่ประมาณยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาจากลมตะวันออก ความเร็วสิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร และนะครับหลังจากนี้ไป สิบสี่ พฤษภาคม จนถึงในช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ยังไม่กระจายตัวมากเท่าไหร่ หลังจากนั้น สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ จนถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีก และลุ้นในด้านของการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้น เป็นพายุไซโคลนในระยะต่อไปนะครับ ซึ่งคาดว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัว ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ หลังจากนั้นในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงขึ้น และในช่วงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไป จนถึงในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในหลายพื้นที่นะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ รวมถึงประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิดนะครับ เดี๋ยวใกล้วันแอดมินจะไล่เลียงและแจ้งเตือนกันต่อไป หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ